สูตรทำบั๊กน้องลิงทำให้แรคคูน cooldown เหลือแค่ 15 วินาทีขโมยกันรัวๆเลยทีเดียวทำยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ส่วนใครนะครับที่กำลังหาน้องลิงไปใช้หรือสัตว์เลี้ยงอื่นๆนะครับก็เข้าไปดูได้ที่ดีช็อปเลย มาครับทุกคนก่อนที่จะไปทำกันนะครับต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าบั๊กนี้ทำแล้วระวังโดนแบนกันนะเพราะหลายๆคนนะครับโดนแบนโดนปิดเทรดกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะงั้นใครจะทำก็คิดให้ดีๆก่อนนะครับผมทุกคนก่อนอื่นนะครับเราต้องมีลิง2ตัวนะครับแล้วก็น้ำพุ2อัน แต่สัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆเนี่ยเราจะใช้ตัวไหนก็เลือกมาได้เลย หลังจากนั้นนะครับให้เรารีบทำเลยนะครับทุกคนให้เรานะครับวางบ่อน้ำพุ2อัน ลิง2ตัวนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวอื่นเนี่ยลงไปให้หมดเลยครับแล้วก็ให้เรานะครับรีบไปกดเปลี่ยนสวนตรงนี้นะครับให้เป็นสวนที่2นะครับให้มันขึ้นแสงสีขาวนะครับผมแต่ของผมเนี่ยเวลามันยังน้อยอยู่นะครับมีแค่3ชั่วโมงนะครับผมคิดว่าน่าจะยังไม่ติดนะครับก็เลยเปลี่ยนมาใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือเป็นวิธีที่ต้องกดออกเกมนะครับ2-3 ชั่วโมงนะครับแล้วก็กลับเข้ามาใหม่นะครับเพื่อให้มันเป็นขึ้นแสงขาวที่สวนเรานะครับทำวิธีไหนก็ได้นะครับวิธี1หรือที่วิธี2ก็ได้นะครับทำได้เหมือนกันที่เหลือนะครับก็อยู่ที่ดวงของเราแล้วนะครับว่าจะทำติดหรือไม่ติดนะครับไหนใครทำบ้างที่ติดกันไปแล้วบ้างนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย